สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูโบ เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นั่นเอง นั่นก็คือเรื่องว่าวัสดุและการใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ เอ๊ะจะเกี่ยวอะไรกับภาพที่ครูโบโชว์ให้เด็กๆดูหรือเปล่านะ ฉันทำจากวัสดุอะไร หรือฉันทำจากวัสดุใด เด็กๆตอบครูโบได้ไหมคะ ว่าพี่ตุ๊กตาหมีเนี่ยทำจากอะไร คำตอบก็คือตุ๊กตาหมีทำจากผ้านั่นเองค่ะ แล้วช้อนพลาสติกล่ะคะทำจากอะไร แน่ ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหม แน่นอนค่ะ ว่าช้อนพลาสติกทำจากพลาสติกนั่นเองค่ะ แล้วต่อไปล่ะคะ ลูกบอลยาง ครูโบก็แอบเฉลยอีกแล้ว ลูกบอลยางทำมาจากอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ลูกบอลยางทำมาจากยางนั่นเองค่ะ แล้วหนังสือเล่มนี้ล่ะคะ How to Enjoy Long Walks on the Beach หนังสือเล่มนี้ ทำจากอะไรคะ แทนแทนแทนหนังสือทำจากกระดาษนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่าวัสดุทำมาจากอะไรบ้างนั่นเองนะคะ สมบัติของวัสดุมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เรายังไม่ลงเนื้อหาลึกนะ ตัวอย่างนะคะ วัตถุของเราก็มีตุ๊กตาผ้า ช้อนพลาสติก ลูกบอลยาง หนังสือใช่ไหมคะวัสดุที่ใช้ทำตุ๊กตาผ้านะคะก็คือผ้า วัสดุที่ใช้ทำช้อนพลาสติกก็คือพลาสติก วัสดุที่ใช้ทำลูกบอลยางก็คือยาง วัสดุที่ใช้ทำหนังสือก็คือกระดาษ สมบัติของวัสดุนะคะ ผ้าสมบัติของผ้านะคะก็จะนุ่ม ยืดหยุ่นได้ ผิวไม่มันวาว แล้วก็ทึบนะคะ ส่วนสมบัติของพลาสติกก็จะแข็ง ยืดไม่ได้ ผิวไม่มันวาว แล้วก็ทึบค่ะ ส่วนสมบัติของยางนะคะก็จะนุ่ม ยืดได้ ผิวไม่มันวาว ทึบ และสุดท้ายนะคะ สมบัติของกระดาษก็จะแข็ง ยืดไม่ได้ ผิวไม่มันวาว ทึบ แถมฉีกขาดง่ายด้วยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ครูโบพาเกริ่นเด็กๆ เกริ่นนำนะคะว่า สมบัติของวัสดุหรือวัสดุมีอะไรบ้างประมาณนั้นนะคะ แล้ววัสดุ มีการใช้ประโยชน์อย่างไรเรากลับมาดูรูปนี้อีกครั้งหนึ่งครูโบก็มีคำถามเกี่ยวกับรูปนี้ให้เด็กๆได้ดูด้วยรูปนี้มีอยู่ในหนังสือของเด็กๆด้วยนะคะอยู่ในหนังสือหน้าที่ 20 และหน้า 21 เป็นรูปใหญ่เบ้อเริ่มเลยอยู่ในหน้า 20 และหน้า 21 ของเด็กๆนะคะครูโบจะถามอะไรเด็กๆเอ่ยข้อ 1 นะคะเด็กๆในภาพใช้วัตถุใดป้องกันตนเองไม่ให้เปียกฝน ดูรูปสิเด็กๆในรูปสี่คนนี้ใช้อะไรป้องกันตนเองไม่ให้เปียกฝนคะ คำตอบก็คือใช้ร่มใช่ไหมคะเด็กผู้หญิงใช้ร่มใช้เสื้อกันฝนแล้วก็รองเท้ายางนั่นเองค่ะ ข้อ 2 วัตถุเหล่านั้นทำจากวัสดุอะไร ร่มเสื้อกันฝนรองเท้ายางทำจากวัสดุอะไรไปดูคำตอบกันค่ะร่มทำจากผ้าร่มนะคะเสื้อกันฝนทำจากพลาสติกรองเท้ายางทำจากยาง สงสัยไหมคะว่าทำไมวัตถุเหล่านี้ถึงทำจากวัสดุเหล่านี้ มันจะเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปหรือเปล่านะ ทำไม เสื้อกันฝนถึงต้องทำจากพลาสติกเสื้อกันฝนจะทำจากกระดาษได้หรือเปล่า น่าคิดนะคะ หน่วยที่ 2 วัสดุและการใช้ประโยชน์นะคะคำถามสำคัญประจำหน่วยอยู่ในหน้าที่ 20 เลย คำถามก็คือการเลือกวัสดุมาใช้ประโยชน์พิจารณาจากอะไรบ้าง ครูโบก็จะกลับมาถามเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เราเรียนจบ หน่วยที่ 2 นี้แล้วนะคะตอนนี้เด็กๆก็ค้นหาคำตอบกันไว้ก่อนเลยว่าการเลือกวัสดุมาใช้ประโยชน์เนี่ยพิจารณาจากอะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ประจำบทที่ 1 สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์ของวัสดุ จุดประสงค์มีอะไรบ้าง ข้อ 1 นะคะ อธิบายและเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิด 2. อธิบายสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุต่างๆมาผสมกัน 3. เปรียบเทียบสมบัติของวัสดุที่นำมาทำวัตถุตามความต้องการ 4. บอกแนวทางการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ นั่นก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่าน บทนี้นั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดพลาสติกกับผ้าสมบัติการดูดซับน้ำจะเหมือนกันหรือเปล่านะ หรือเมื่อเรานำวัสดุมาผสมกันแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น หรือเมื่อเราเปรียบเทียบสมบัติของวัสดุที่เรานำมาใช้เนี่ย สมบัติของวัสดุแต่ละชนิดน่ะมีสมบัติเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงแล้วก็บอกแนวทางการนำวัสดุมาใช้ใหม่ด้วยนะคะเป็นการรีไซเคิลนั่นเอง มาเนื้อเรื่องกับครูโบนะคะของเล่นของใช้ของฉันจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 22 นะคะอ่านไปพร้อมๆกับครูโบเลยนะ แล้วครูโบก็จะมีคำถามถามเด็กๆด้วย มาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ รอบตัวเรามีวัตถุหรือสิ่งของมากมายเช่นของเล่นของใช้ซึ่งทำจากวัสดุชนิดต่างๆทั้งที่มีสมบัติเหมือนกันและแตกต่างกันวัสดุมีสมบัติต่างกันหลายประเภทเช่นขรุขระเรียบมันวาวแข็งยืดได้งอได้ใส ทึบ เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะโอเคไหมเพราะว่าเมื่อกี้ครูโบอ่านค่อนข้างเร็วเด็กๆก็อ่านไปตามสไตล์ของเด็กๆโอเคไหมคะ ไปดูคำถามของครูโบกันค่ะว่าครูโบจะถามอะไรเด็กๆข้อ1นะคะจากรูปในหน้า 22 หรือบนหน้าจอของครูโบเนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างในรูปมีอะไรบ้างคะครูโบก็ พยายามหาชื่อของมันมานะคะเพื่อมาตอบคำถามเด็กๆนะโอเคนะคะมีกระเป๋าเป้ มีกระเป๋าเป้ลายคิตตี้มีขวดนมมีที่วางขวดนมใช่ไหมคะมีห่วงยางรูปสุนัข มีตะกร้าที่เหมือนจะเป็นตะกร้าผ้าหรือตะกร้าอะไรสักอย่างนะคะลูกบอลยางที่เป็นลูกสีชมพูรูปหัวใจสีฟ้านะคะขวดน้ำพลาสติก ลายเมโลดี้นะคะเสาโยนห่วงเสาโยนห่วงที่มีหลายๆสีนะคะ รถไถรถขาไถสิงโต ไว้ให้เด็กฝึกไว้ให้น้องเบบีฝึกเดินนะคะกระเป๋าของเล่นกระเป๋าของเล่นอาจจะเป็นภายในนี้อาจจะเป็นเครื่องมือคุณหมอก็ได้นะคะแล้วก็ตุ๊กตาเป็ดนะคะ เด็กๆเห็นอะไรเพิ่มเติมจากนี้สามารถเสนอแนะครูโบมาได้เลยนะคะครูโบขาดอะไรไปนะคะ อาจจะเป็นอันนี้ อาจจะเป็นรถอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็กระป๋องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ครูโบไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 2 วัตถุต่างๆเหล่านี้ทำจากวัสดุชนิดเดียวกันหรือไม่อย่างไร วัตถุต่างๆเหล่านี้นะคะบางอย่างทำจากวัสดุชนิดเดียวกันและบางอย่างทำจากวัสดุต่างชนิดกันนะคะเช่นห่วงยางและลูกบอลเนี่ยทำมาจากยางขวดน้ำขวดนมที่วางขวดนมของเล่นต่างๆทำจากพลาสติกกระเป๋าเป้ทำจากผ้าห่วงไม้ทำจากไม้นั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะวัตถุแต่ละชิ้นนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ของที่อยู่ในรูปเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเอ่ย วัตถุบางชิ้นนะคะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันที่เราจำเป็นจะต้องมีนะคะได้แก่กระเป๋าเป้ใช้มาโรงเรียนถูกต้องไหมตะกร้าใส่ของขวดนมและที่วางขวดนมสำหรับคุณแม่ที่มีลูกเบบีอยู่ใช่ไหมคะขวดน้ำและวัตถุบางชิ้นเป็นของเล่นเช่นอะไรได้คะห่วงยางลูกบอลห่วงไม้รถเข็นรถไถสิงโตนั่นเองรถขาไถสิงโตนั่นเองตุ๊กตาเป็ดกระเป๋าของเล่นนะคะ 4. วัตถุหรือสิ่งของรอบตัวเราทำจากวัสดุที่มีสมบัติอะไรบ้าง วัสดุอาจมีสมบัติขรุขระเรียบมันวาวไม่มันวาวแข็งนุ่มยืดได้ยืดไม่ได้งอได้งอไม่ได้ทึบหรือขุ่นหรืออาจจะใสก็ได้นะคะ สำรวจความรู้ก่อนเรียนแน่นอนอยู่ในแบบบันทึกกิจกรรมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในหน้า 32 33 และ 34 นะคะให้เด็กๆลองทำกันก่อนเมื่อ ไหร่ที่ครูโบจะเฉลยให้เด็กๆฟังเมื่อเราเรียนบทนี้จบหรือหน่วยนี้จบนะคะครูโบก็จะย้อนกลับมาเฉลยสำรวจความรู้ก่อนเรียนแล้วก็ให้เด็กๆแก้ถ้าเด็กๆทำผิดนะคะโอเคไหมตอนนี้เด็กๆใช้ความรู้ความสามารถของตนเองที่มีอยู่ณตอนนี้ใช้ประสบการณ์เดิมในการทำก่อนนะคะโอเคไหม ครูโบเชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆแน่นอนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ การเกริ่นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับวัสดุและการนำมาใช้ประโยชน์นะคะแล้วก็รวมถึง ฝากให้เด็กๆทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนก่อนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วหวังว่าชั่วโมงถัดไปเด็กๆจะทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนก่อนนะคะเพื่อไปเริ่มกิจกรรมใหม่กันนะโอเคไหมเพื่อขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย